มาสมัยเกมค่ะ กับ Roblox ใน map Steal a Brainrot นะคะ เมื่อเช้าก็มีอีเวนต์นะคะหกโมงเช้าเมื่อเช้าเนาะใครเล่นทันบ้างเมื่อเช้านะคะ ก่อนไปโรงเรียน เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าวันนี้พี่วันจะได้ตัวอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ก็มาถึงก็เก็บ lucky block กันเลยนะคะแหมแบบนี้สิชื่นใจ <laughs> มาแบบรัวๆแบบนี้นะคะ ชื่นใจมากเลยนะคะ วันนี้พี่วันก็มาคนเดียวอีกเช่นเคยนะคะ คาบาร่าก็เล่นของเขาเหมือนเดิมนะคะ ก็ตอนนี้น่าจะปล่อยพี่วันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะคะ คนเดียวนะคะ แต่ก็ ถามว่าพี่วันเริ่มเข้าใจตัวละครบ้างไหม ก็เริ่มพอเข้าใจบ้างแล้วนะคะ ก็ตอนนี้รู้สึกว่าตัวเองได้ถามคาบาร่าน้อยลงนะคะ ตัวที่ไม่เข้าใจจริงๆนะคะ ถึงจะถามนะคะ นอกนั้นก็รู้สึกว่าตัวเองโอเคขึ้นนะคะ โอเคขึ้นนะคะ เดี๋ยวอีกไม่นานฉันจะเลิกพึ่งเธอแล้วคาบาร่า ก็ไม่รอช้านะคะ เรา เก็บ ทาโก้ lucky block มาแล้วเราก็มาเปิดกล่องนะคะ มามาสุ่มดูเลยว่าเราจะได้อะไรบ้างนะคะ ก็ ตัวแรกก็กากแล้วนะคะ <laughs> ดูซิว่าวันนี้เราจะได้ตัวดีๆบ้างไหมนะอ่า ตัวที่สองก็เหมือนเดิมนะคะ ดูต่อไปค่ะ ตัวที่สามแฝดกันอีกนะคะ <laughs> อ่ามาดูนะคะ กล่องที่สี่ค่ะ อ่าอันนี้ตัวอะไรเนี่ย <laughs> ถามว่ายังรู้จักตัวละคร อ่าต่างๆไหมอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ยังนะคะ ยังยังเรียบเรียงไม่ถูกนะคะ ยังเรียบเรียงไม่ถูก แต่ก็เรียกตัวตรงๆไปเลย ถ้ามันเป็น เป็นรูปเป็นร่าง อย่างเป็นจระเข้เป็นหมาเป็นอะไรอย่างนี้ ก็จะบอกอย่างนี้ไปเลยนะคะ แต่ว่าถ้าชื่อตัวละครก็ยังยังนะคะ <laughs> อาจจะยังนะ ก็เช้านี้นะคะ ใครตื่นมาได้ทันอีเวนต์นี้บ้างนะคะ ก็คอมเมนต์มาเล่าให้พี่วันฟังกันบ้างนะคะ ว่า ตื่นทันมาได้เล่นไหมแล้วก็ได้ตัวอะไรกันมาบ้างนะคะ ช่วงนี้เอ่อเสียงคาบาร่าบอกว่าอ่า lucky block ตัวแดงไม่ต้องเก็บนะ ไม่ต้องเก็บนะ เออไม่รู้ตัวแดงไหนพี่วันก็ปล่อยไปสองกล่องนะคะ ก็เลยเลือกเก็บ ตัวที่ตามมาทีหลังนี่นะคะ ไม่ชอบเลยอีตรงมันกระเด็นเนี่ยไม่ชอบเลยจริงๆ <laughs> โอ้ย lucky block จะไปแล้วฉันจะทันไหมเนี่ย <laughs> อ่า สุดท้ายก็ทัน ก็เดี๋ยวมาขายตัวพวกนี้ออกไปก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเรายังจะมี Lucky Box อีกหลายกล่องที่เราจะต้องเก็บนะคะ แล้วก็มาสุ่มดูนะคะ พวกนี้ก็ขายไปก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ ฝั่งนี้นะคะ เราเปิดเราจะได้ ตัว เรเรตัวดีๆบ้างไหมนะคะ มาลุ้นกันนะคะ ค่ะ ก็ สองตัวแล้วนะคะ น้องเหมียวสองตัวแล้วนะคะ <laughs> เดี๋ยวดูตัวที่สามนะคะ อ่า ก็เหมียวเหมือนเดิมค่ะ ก็ขายค่ะ อันนี้พี่วันขายแบบไม่ไม่ถามคาบาร่าเลยนะคะ <laughs> ก็พอจะรู้บ้างนะคะว่า เออ เราก็ดูตัวเลขตัวอะไรข้างบน พอจะรู้บ้างก็ ตัวไหนมันไม่ดีก็พอจะรู้บ้างนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็ ขายค่ะ ก็ไม่ต้องถามคาบาร่ากันเลยนะคะ งานนี้ขายได้เลยรัวๆค่ะ ก็อีเวนต์ครั้งนี้นะคะ มีช่องทางเพิ่มมาอีกเหมือนเดิมเหมือนที่มีอัปเดตคราวที่แล้วนะคะ ที่วันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็สามช่อง อันนี้ก็สามช่องอีกเหมือนเดิมนะคะ ก็น่าจะเป็นการดีสำหรับใครหลายๆคนนะคะ เพราะว่าจะได้เก็บ ได้เยอะๆนะคะ อย่าง Lucky Box ก็จะได้เก็บกันไปรัวๆนะคะ อ่า แต่ก็พี่วันก็นะคะ เหมือนเดิมนะคะ อาจจะยากสำหรับพี่วัน <laughs> นะคะ แต่ก็ก็ดีก็ดีนะคะ จะถือว่าเป็นการที่ว่าเอ่อ ทุกคนนะคะ จะได้แบบมีอะไรแปลกใหม่ แล้วก็ตัวละครเพิ่มขึ้น จะได้เก็บกันเพลินๆขึ้น อะไรประมาณนั้นนะคะ พี่วันก็ ยังพอได้นะคะ การเก็บตัวละครเก็บ Lucky Box อะไรอย่างนี้ยังยังพอได้บ้างนะคะ แต่ว่าถ้าจะแบบให้ไปทำอื่นๆที่มันนอกเหนือจากนี้นะคะ อาจจะยังไม่ได้ในตอนนี้นะคะ ก็ คงต้องให้คาบาร่าค่อยๆสอนไปนะคะ ตอนนี้ก็คือโอเคขึ้นนะคะ พอจะรู้บ้างแล้วนะคะ โดยที่ถามคาบาร่าน้อยลงแล้วนะคะ ก็ช่องพี่วันก็จะประมาณนี้นะคะ พี่วันเพิ่งเข้ามาเล่นก็เลยยังไม่ไม่เป็นสักเท่าไหร่นะคะ ก็ใครที่ดูขาดหูขาดตานะคะ ก็ ไม่ว่ากันนะคะ ถ้าจะไปดูช่องที่เขาแบบ เล่นเก่งๆแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ เขาทำนู่นทำนี่เป็นแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ แต่สำหรับพี่วันก็ยังเป็นมือใหม่มากๆนะคะ ก็เล่นได้เท่าที่เล่นนะคะ ก็ถ้าใคร ทนดูพี่วันได้นะคะ ก็อยากให้ดูกันไปจนจบคลิปนะคะ แล้วก็อยากให้ดูพัฒนาการของพี่วันว่าต่อไปพี่วันจะ คล่องจะเก่งขึ้นกว่านี้ไหมนะคะ ก็อยากให้ติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ ก็ Lucky Block มาแล้วนะคะ คราวนี้นะคะ คราวนี้จะไม่ปล่อยผ่านเลยนะคะ <laughs> จะเอาให้ทันให้หมดเลยนะคะ ทุกช่องทางเลยนะคะ อ่า อันนี้เริ่มคล่องขึ้นแล้วนะคะ อ่า จากอาทิตย์ที่แล้วนะคะ เก็บไม่ทันนะคะ <laughs> คราวนี้เตรียมตัวมาเป็นอย่างดีนะคะ แหม เกือบเก็บไม่ได้ แล้วก็คุยนะว่าคล่องอ่ะ ก็เดี๋ยวมาเปิดกันดูนะคะ ว่าเราจะได้ตัวอะไรบ้างนะคะ แต่ถามว่าตัว Lucky Block ทาโก้ที่เป็นสีดำนี่มันคือยังไงก็ ไม่เข้าใจนะคะ <laughs> รู้ว่าเป็นทาโก้ Lucky Block เก็บดะค่ะ <laughs> ก็ดูที่เราจะได้ตัวอะไรบ้างนะคะ มาลุ้นกันนะคะ อ่า ตัวที่ผ่านมาก็เห็นเห็นกันอยู่แล้วนะคะ ว่าเป็นลักษณะไหนนะคะ ก็นะคะ เห็นสภาพกันแล้วนะคะ <laughs> อย่าไว้ทำไมนะคะ ขายค่ะขาย คือคาบาร่าหันมาเห็นเราเปิดกล่องนะคะ คาบาร่า ถึงกับขำกันเลยทีเดียวนะคะ <laughs> บอกว่าวันนี้เราไม่มีดวงเลยนะคะ เราได้ตัวอะไรมาก็ไม่รู้นะคะ อัน อันนี้นะคะ คาบาร่าบอกให้ อ่า วิ่งมาเก็บ อ่า ตัว ฉลามหรือเปล่าคะ สามตัวเนี่ย อ่า คาบาร่าบอกว่าเขาแจกให้วิ่งมาเก็บนะคะ ก็เลยมาเก็บนะคะ กำลังเพลินกับการเปิด Lucky Block อยู่ข้างในนะคะ คาบาร่าบอกให้วิ่งออกมาเก็บก่อนนะคะ ก็เลยวิ่งออกมานะคะ ส่วนตัวนี้พี่วันไม่รู้ว่าต้องเก็บหรือเปล่านะคะ ตัวนี้นะคะ ก็เลยไม่ได้เก็บนะคะ แล้วก็ถามคาบาร่าไม่ทันด้วยนะคะ อ่า ใคร ใคร เอ่อ รู้ไหมคะว่ามัน มันต้องเก็บ มันเก็บได้ไหมตัวนั้นนะคะ ก็คอมเมนต์บอกพี่วันหน่อยแล้วกันนะคะ แต่ถ้าเป็นพวกนี้ค่ะ พี่วันจะรู้นะคะ แต่ถ้าเป็นตัวแปลกๆที่มาแบบนั้นนะคะ บางทีมัน มันก็ยากสำหรับพี่วันไปนิดนึงนะคะ ก็ถ้าใครรู้นะคะว่าตัวนั้นเก็บได้ไหมยังไงก็คอมเมนต์บอกพี่วันมาบ้างนะ ตรงเรือนี่มีใครเก็บอะไรบ้างไหมคะ พี่วันไม่ได้เก็บเลยนะคะ ปล่อยไปเลย <laughs> อันนี้ก็เข้ามาเปิด Lucky Box ที่เราเก็บได้ตั้งแต่แรกนะคะ เก็บได้แล้วก็เขาจะมีให้เรารอเวลาเนาะ เรา อ่า Lucky Box มันบางตัวมันเปิด เปิดเลยไม่ได้นะคะ ต้องรอเวลาเนาะ อ่า เราก็ได้ตัวนี้มานะคะ แล้วก็เดี๋ยวดูอีกกล่องหนึ่งว่าได้อะไรนะ ก็คาบาร่าถึงกับขำนะคะ อ่า <laughs> คาบาร่าถึงกับขำดูที่ว่าอีเวนต์นี้เราจะได้ตัวดีบ้างไหมนะคะ จะได้ตัวดีๆบ้างไหมนะคะ เดี๋ยวก็ไปลุ้นเอานะคะ ก็ขึ้นมาเปิดกล่องชั้นสองบ้างนะคะ ชั้นสองเนี่ยพี่วันเกือบลืมหลายรอบแล้วนะ <laughs> เกือบลืมหลายรอบแล้วนะคะว่ามันมีชั้นบนด้วยอะไรอย่างงี้พี่วันลืมทุกทีเลยนะคะ บางทีกว่าจะนึกได้ อ๋อ ข้างบนก็มีนี่นาอะไรอย่างงี้นะคะ จะว่าจะขึ้นมาเปิดดูนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ เท่าที่เห็นนะคะ <laughs> เสือนี่มาบ่อยจังนะคะ <laughs> ถามคาราบะค่ะ <laughs> ทุย ถามคาบาร่าบอกว่าขายได้ไหมคาราบะ มันเป็นยังไงได้ลิ้นพัน คาบาร่าบอกว่าขายได้นะคะ ก็ขายค่ะขาย คราวนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะ เตรียมตัวอย่างดีนะ <laughs> เดี๋ยวนี้ก็จะ Lucky Box ก็จะไม่ให้พลาดแม้แต่ กล่องเดียวนะคะ จะไม่ให้พลาดเลยนะคะ จะเก็บให้ครบเลยนะคะ มันก็จะมีนะคะ ตัวที่แปลกๆเหมือนกันนะคะ ที่วันไม่ได้เก็บนะคะ เหมือนกับไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันเก็บได้หรือเปล่า แล้วก็ไม่ได้ถามคาบาร่าด้วยนะคะ พี่วันก็ปล่อยผ่านไปเหมือนกันนะคะ มีเหมือนกันนะคะ แล้วน้องๆคนไหนเห็นพี่วัน อ่า ปล่อยผ่านไปบ้างนะคะ มีตัวละครตัวไหนที่พี่วันไม่ได้เก็บบ้างนะคะ ก็คอมเมนต์บอกกันได้เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยว เอ่อ ปีนขึ้นไปดูก่อนค่ะว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ เผื่อเจอของดีๆบ้างก็ ก็ไม่นะคะ <laughs> ปีนขึ้นไปก็จะได้นึก นึก ทุย วันนี้เป็นไรเนี่ยพูดติดๆขัดๆ <laughs> ก็นึกว่าจะได้ของดีๆมั่ง แต่ก็ไม่ได้เหมือนเดิม อันนั้น เป็นอะไรเนี่ยวันนี้ ก็มาเปิดกล่องกันค่ะ ว่าเราได้อะไรบ้างนะคะ ก็หวังว่าจะได้ตัวที่มันดีดีบ้าง เอาอะไรตัวอะไรคะน่ะ อะไรหกเจ็ดนะ อะไรตัวอะไร <laughs> เออ ยังไม่ ยังไม่รู้อีกนะคะว่าหกเจ็ดคืออะไร แต่ แต่คาบาร่าเห็นนะคะ คาบาร่าบอกว่าโอเค โอเคเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ แต่ว่าตัวละครตัวนี้เหมือนพี่วันเคยเห็นนะคะ จากอีเวนต์หรืออัปเดตก่อนก่อนหน้านี้นะคะ ที่ อ่า มันจะมีเคยเห็นอยู่นะคะ ก็ไม่น่าจะใช่ที่ตัวใหม่เลย ไม่น่าจะใช่นะคะ แต่ว่าก็คาบาร่าบอกว่าดีนะคะ แต่พี่วันก็เคยเห็นอยู่นะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วทุกคนว่าไงคะว่าพี่วันได้ตัวนี้ดีไหมนะคะ ก็เปิดตัวต่อไปดูนะคะว่า เราจะได้ตัวใด เอ๊ะ จระเข้หรือเปล่า อ๋อ ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ <laughs> นะคะ ก็ เท่าที่เห็นค่ะ เหมือนเดิมนะคะ หมามั่งแมวมั่งอยู่อย่างนี้นะ <laughs> อ่า อันนี้ก็ได้โทรทัศน์นะคะ ได้โทรทัศน์ ได้ทีวีนะคะ ก็ไม่รู้ดีไม่ดีนะคะ เอาไว้ก่อนแล้วกัน <laughs> ก็น่าจะโอเคอยู่นะคะ ตัวนี้ แต่ก็ไม่ถึงกับ เอ่อ ดีมากนะคะ อ่า คาบาร่าก็ยังมีหัวเราะ เล็กๆนะคะ อ่า ก็ตามสไตล์เขานะคะ อ่า ถ้าเราได้ตัวดีๆ เขาก็จะโอ้โห อะไรอย่างงี้นะคะ <laughs> แต่ถ้าเราได้ตัวแบบ เอ่อ เบเบ้ธรรมดาอะไรอย่างงี้ เขาก็จะแบบนะเยาะเย้ยเราอะไรประมาณนั้นนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือตัวละครทั้งหมดนะคะ ที่พี่วัน ได้มานะคะ ที่เปิดกล่องได้มาแล้วก็ ตัวที่เขาปล่อยมานะคะ อันนี้คือทั้งหมดของพี่วันนะคะ วันนี้ใครได้ตัวอะไรบ้างนะคะ ก็คอมเมนต์เล่าให้กันฟังบ้างนะคะ แล้วก็ขอบคุณด้วยนะคะ ที่ติดตามชมกันมาจนถึงตอนนี้นะคะ ก็เกมนี้เล่นผิดเล่นถูกยังไงนะคะ ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะ เพราะว่ายังเป็นมือใหม่นะคะ ย้ำว่ายังเป็นมือใหม่อยู่นะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ พี่วันก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย อันนี้คาบาร่านะคะเอา lucky block มาให้นะคะสามกล่องแล้วก็เลยมาสุ่มดูนะคะ ก็ได้ตัวนี้ค่ะ อ่าซุปเปอร์เต่านะคะสามตัวนะคะ แล้วก็ตัวข้างหลังอีกหนึ่งตัวนะคะ อ่าเท่าที่เห็นนะคะ อ่าให้ดูนะคะ ให้ดูค่ะ <laughs> โอเคค่ะ ไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วไปแล้วไปจริงๆแล้ว